ตอนนี้มะม่วง อาร์ ทู อี ทู หรือมะม่วงแอปเปิลนะครับ ออกดอกแล้ว ออกดอก เอ่อ เป็นต้นที่ปลูกจากเมล็ดนะครับ ห้าปี หกปี ย่างเข้าปีที่หก เริ่มออกดอกหลายช่อเลย แต่ไม่รู้จะติดกี่ลูก ที่จริงปีที่แล้วออกสองช่อดอก แต่ว่าไม่ติดนะครับ ไม่ติด ปีนี้ออกหลายช่อเลย น่าจะติดอยู่อะ น่าจะติดอยู่ ห้าปี หกปี ปลูกจากเมล็ด เริ่มออกดอกตอน ตอนปีใหม่พอดีนะครับ นี่ก็ได้ ครึ่งเดือนเข้าไปละนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่ สิบห้าละ ครึ่งเดือน เราจะมาดูพัฒนาการของ มะม่วงแอปเปิลหรือมะม่วง อาร์ ทู อี ทู มันจะใช้เวลากี่วันนะครับ จากที่เริ่มออกดอกถึงจะมีลูก ตอนนี้มะม่วง อาร์ ทู อี ทู หรือมะม่วงแอปเปิลนะครับ อายุ นับจากวันที่ออกดอกตอนปีใหม่นะครับ ถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม อายุก็ได้ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า วัน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะ แปดสิบห้า วัน แปดสิบสี่ วันนะครับ อันนี้ลูกยังไม่โตเต็มที่นะครับ ยังโตได้อีก ยังโตได้อีก อ่า น่าจะอีกสักโตได้อีกสักประมาณเกือบสองเดือนนะครับ เกือบสองเดือน เพราะลูกโตเต็มที่เนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบกิโล หรือบางลูกก็กิโลหนึ่งนะ ลูกละกิโล ลูกเขาโตมากครับ อ่า แต่ว่า ทั้งต้นนะครับ ติดลูกอยู่ประมาณ สิบกว่าลูกนะครับ เนี่ย สิบกว่าลูก ติดไม่เยอะ ติดอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบสี่ สิบห้า ลูก อ่า ถ้า มองไม่ดีก็อาจจะไม่เห็น เพราะว่ามันซ่อนอยู่ตามใต้ใบนะครับ ข้างบนเนี่ยไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ติดลูกปีแรก ติดลูกปีแรก ได้ประมาณสิบกว่าลูก สาเหตุที่ ไม่ค่อยติดลูกนะครับ อ่าแต่ว่าออกดอกเยอะอยู่ครับ ออกดอกเยอะอยู่ สาเหตุที่ไม่ไม่ค่อยติดลูกหรือว่าติดลูกน้อยนี่ก็เป็นเพราะว่า เพลี้ยไฟไม่ใช่เพลี้ยไฟสิเพลี้ยจักจั่น <laughs> เพลี้ยจักจั่นนะครับ โดยธรรมชาติของมะม่วงนะครับมันจะออกดอกประมาณปีใหม่นะครับเสร็จแล้ว ฝนก็จะตก ฝนก็จะตก เขาเรียกว่าฝนล้างดอกมะม่วงนะครับ ซึ่งปีนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับสาเหตุที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยติดลูก ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาฝนไม่ตกเลยนะครับเพราะฉะนั้น เพลี้ยจึงลงนะครับเพลี้ยจักจั่นลง แล้วก็จะมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ช่อดอกนะครับทำให้ช่อดอกเนี่ย ดำแล้วก็แห้งไปนะครับไม่ติดผลแต่ว่าก็เหลือรอดมาได้นะครับ สิบกว่าลูกอยู่นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ที่มะม่วงไม่ติดลูกซึ่งก่อนหน้านี้ไม่รู้นะครับเราก็ไม่รู้คือถ้าโดยธรรมชาติเนี่ย ฝนเขาก็จะมาล้าง เพลี้ย จักจั่นเออเพลี้ย อ่าใช่แล้วเพลี้ยจักจั่นนะครับ อ่ามันก็จะ ยิ่งถ้าฝนตก อ่าหลายครั้งเนี่ยโอกาสติดลูกดกก็มีสูงนะครับแต่ถ้าฝนฝนตกถูกครั้งสองครั้งเนี่ยก็ อาจจะมีเพลี้ยลงบ้างแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่โดนฝนเลยเหมือน เหมือนต้นนี้นะครับเนี่ย ต้นนี้ไม่โดนฝนเลย แล้วของเพื่อนบ้านก็เหมือนกันนะครับปีที่แล้วของเพื่อนบ้านเนี่ยก็ติดเยอะมากแต่ว่าปีนี้ เขาก็ไม่ค่อยติดนะครับทีนี้วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็มีหลายวิธีนะครับเราอาจจะใช้สารเคมีที่ป้องกันหรือว่ากำจัดพวกเพลี้ยเนี่ยได้นะครับ หรือบางคนก็เขาก็จะ ใช้ น้ำ น้ำส้มควันไม้นะครับน้ำส้มควันไม้เอามาผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่น ฉีดพ่น เอ่อ หรือถ้าเราไม่มีเราอาจจะน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าจากสายยางเรานี่แหละน้ำประปาน้ำอะไรฉีดได้นะครับ แต่ว่าน้ำฉีดเนี่ยก็อาจจะสู้พวกยาพวกอะไรไม่ได้แต่ว่าก็ช่วยได้นะครับอาจจะฉีด ฉีดอ่าสองสามวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับอ่าเมื่อถ้าฝนไม่ตก อ่าแต่ถ้าฝนตก อ่าเราก็ไม่ต้องฉีดนะครับซึ่งมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับช่วยได้ระดับหนึ่ง ลูกโต โตเต็มที่ก็ประมาณกิโลหนึ่ง อันนี้มีอยู่ลูกเดียว อยู่คนเดียว อยู่ลูกเดียว มะม่วง อาร์ ทู อี ทู เป็นมะม่วงที่กินสุกจะอร่อยนะครับ ถ้าเป็นลูกดิบเนี่ย ก็กินได้แต่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ สู้ลูกสุกไม่ได้ อีกสักประมาณ อีกสักประมาณ อ่า เกือบสองเดือนนะครับ ปลายพฤษภาก็เก็บได้ ลูกก็จะโตเต็มที่ ข้างบนก็มีบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ ปีหน้าเอาใหม่นะครับ ปีหน้าเอาใหม่ พอรู้สาเหตุแล้วทำไมจึงไม่ค่อยติดลูกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ